สวัสดีครับจะส่งลูกค้าแต่เช้าลูกค้าสั่งซื้อเมื่อวานนะพอดีเมื่อวาน <laughs> ก็ติดธุระส่งไม่ได้นะขอบคุณลูกค้ามากนะครับจะเป็นชักยิงนะครับผมปืนอัดลมชักยิงฮะนี่เป็นรุ่น ซี จุดหนึ่งเจ็ด นะครับรุ่นรถสมอเล็กนะฮะแต่ก็น่าสะสมฮะโอเคนะครับนี่ก็มีตัวปืนและแมกกาซีนให้เนาะแต่ลูกกระสุนไม่มีให้เราแถมให้เลยนะพิเศษนะครับ ลูกบีบีนะฮะเซรามิก ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมห้าร้อยนัดไปเลยนะครับ อ่าก็ ไปยิงเล่นสนุกเต็มที่นะครับนี่ก็เป็นคูปองครับโปรโปรหนึ่งนะฮะได้นะฮะครับนี่ก็ใส่เข้าไปนะมีชื่อที่อยู่เนาะครับเนาะจับลุ้นรางวัลสามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับอันนี้เดี๋ยวผมลองทดสอบยิงทันเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งฮะ แป๊บเดียวทดสอบสัก สักนัดก็พอแล้วนะฮะ <laughs> เพื่อว่าเช็คดูว่าสินค้าทำงานปกติหรือเปล่านะฮะ โอเคนะครับอ่าเดี๋ยว นี่เป็นโลหะด้วยนะฮะหนักด้วยครับ เดี๋ยวยิงตรงนี้ครับแล้ว โอ้โหแรงนะครับสนใจ สินค้าต่างๆก็สอบถามที่ร้านบีกันพะเยาได้นะครับเดี๋ยวจัดส่งให้ตั้งแต่เช้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ